ชื่อแม็กนะครับ ชนะชัย อานัทนารักษ์สอบติดคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลครับ คือจบจากคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมานะครับ ก็ขอเล่า story เบื้องต้นก่อนนะครับว่าแต่ก่อนเลยเนี่ยคืออยากเป็นหมอมาตลอดตั้งแต่ม.ต้นแล้วครับ พอขึ้นม.ปลายก็ไม่ได้อยู่ห้องเก่งมากอะครับ แล้วตอนนั้นในห้องอะครับก็จะมีเป็นสังคมผู้ชายเยอะ เพื่อนๆในห้องเนี่ยก็จะมีความฝันกันว่าอยากเรียนวิศวะกัน เป็นคนเดียวในห้องที่อยากเรียนแพทย์อะครับ หลังจากที่ทราบว่าป.ตรีสามารถสอบแพทย์ได้ เราอยากเรียนอันนี้มากจริง ๆ มันเป็นความฝันของเรามาตลอด ก็เลยคุยกับที่บ้าน แล้วก็ขอโอกาสเขาเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นในการไปสอบ สุดท้ายก็สามารถทำได้ ใช้เวลาหลังเลิกงานนะครับ อ่านหนังสือของม.ปลายทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าด้วยความที่เราก็ทิ้งเนื้อหามาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วอะครับ ก็ไปโรงเรียนพิเศษด้วย แต่ว่าในการเรียนพิเศษเวลาเราจะไม่เหมือนกับเด็ก เราจะต้องหาเวลาเรียนออนไลน์หรืออะไรด้วยตัวเองหนึ่งเลยเราสามารถควบคุมเวลาสะดวกของเราได้เมื่อไหร่ก็ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเรามีระเบียบวินัยหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ เราสามารถ control ตัวเองได้ ว่าจะเรียนมากหรือเรียนน้อยยังไงก็ได้อะครับ ตอนเริ่มซิ่วผมมีเวลาเหลืออยู่ประมาณ 8 เดือนนะครับ ก่อนที่จะสอบแพทย์ ผมเริ่มจากการเก็บพวกวิชา พวกคณิตศาสตร์ ฟิสิกส์ เคมีก่อน ให้เวลาอยู่ประมาณ 3-4 เดือน แล้วหลังจากนั้นก็เป็นวิชาชีวะ แล้วก็ถึงค่อยมาเก็บไทยสังคม แต่ระหว่างช่วงเก็บไทยสังคมเนี่ย ช่วงประมาณเดือนตุลาก็จะเริ่มมีการเก็บความถนัดแพทย์ด้วย การเตรียมสอบรอบนี้นะครับ ผมลงเรียนด้วยกันอยู่ 3 วิชานะครับ ก็คือเรียนความถนัดแพทย์ แล้วก็ upskill ความถนัดแพทย์ upskill ฟิสิกส์แล้วก็ upskill ชีวะนะครับ ทั้ง 3 วิชานะครับ รู้สึกว่าช่วยได้มาก ๆ เลย โดยเฉพาะความถนัดแพทย์ ซึ่งผมอะไม่ค่อยรู้เลยว่าเดี๋ยวนี้ข้อสอบมันเป็นยังไงแล้ว แต่พอได้มาเรียนความถนัดแพทย์อะมันก็ชัดขึ้นว่าปัจจุบันนี้ข้อสอบอะมันเป็นยังไง แล้วที่ชอบที่สุดคือ part จริยธรรมที่พี่วิเวียนสอนนะครับทำให้เราแบบเข้าใจเลยว่าแพทย์อะ มันเป็นยังไงแล้วถามตัวเองอีกทีนึงว่าตัวเราอะชอบจริง ๆ ใช่ไหม ส่วนใน part อื่นๆ part เชื่อมโยงหรือ part เชาวน์ปัญญาครับ ตรงนี้ก็ดีมากๆเลย เพราะว่าแนวข้อสอบอะครบ แล้วก็ผมก็เตรียมแค่ประมาณแค่นั้นแล้วก็ไปสอบครับ เพราะว่ามันตรงประเด็นมากๆ ฝากถึงน้องๆทุกคนเลยนะครับ ตั้งแต่ม.ปลายหรือว่ามหาลัยหรือจะเป็นเด็กรุ่นไหนก็ตามนะครับ อยากจะให้เราอะถามตัวเองให้แน่ชัดว่าความฝันของตัวเราอะคืออะไร อยากให้เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองนะครับ ตั้งใจทำสิ่งที่เรามุ่งมั่นให้ดีที่สุด พยายามเชื่อตัวเองให้มากที่สุดนะครับ ว่าตัวเราเนี่ยต้องการอะไรกันแน่ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับ ให้สามารถทำข้อสอบหรือว่าสอบติดคณะที่ตัวเองต้องการนะครับ